อันดับแรกเบื้องต้นก่อนเลยนะครับ ก็ หลายท่านนะครับ ได้มีคอมเมนต์เข้ามาอาจารย์ก็ได้รับทราบนะครับ แต่ทีนี้เนี่ยมันมีประชาสัมพันธ์ก่อนนิดหนึ่งพอบางท่านเนี่ยก็แจ้งว่าเสียงภาพไม่ชัดหรือ เสียงมันเบาไปนะครับ จากที่รับชมทาง YouTube นะครับ แต่บางท่านในคลิปเดียวกันราศีเดียวกัน ก็แจ้งว่าได้ยินเสียงชัดเจน ภาพสัญญาณชัดเจนนะครับ ยังไงก็ขอความ กรุณาหรือ คอมเมนต์แนะนำนะครับ ถ้าท่านใดที่รับชมอยู่เนี่ย ถ้าเกิดเสียงชัดนะครับ ก็ก็พิมพ์ว่าเสียงชัด แล้วก็แล้วก็แจ้งด้วยว่า นะครับ ฟังจากมือถือแท็บเล็ตนะครับ หรือว่า Android iPhone อะไรต่างๆ หรือถ้าท่านใดที่ไม่ชัดก็บอกเปิดจากคอม เปิดจากมือถือ แต่เสียงไม่ดีเป็น Android เป็น iPhone เพื่อเราจะได้ทราบว่า เป็นที่โปรแกรมทางของเราเพื่อให้ทีมงานได้ปรับปรุงแก้ไข หรือ เป็นที่ อุปกรณ์เทคโนโลยีเทคโนโลยีของท่านเอง นะครับ เราจะได้ทราบกันเพราะบางท่าน ก็พยายามเห็นคนแจ้งมา สองสาม เดือนแล้วนะครับ สองสาม คลิป สองสาม เดือนก็มันก็แก้ทีละ step ทีละเปลาะบางท่านก็บอกชัดเจนดีขึ้น บางท่านก็บอกให้มันเปลี่ยนไปมันไม่ชัด อันนี้ก็ขอความร่วมมือนะครับ ส่งคอมเมนต์แนะนำกันเข้ามานะครับ ว่าคุณรับชมจากเช่นโน้ตบุ๊กมือถือ หรือว่านะครับแท็บเล็ตแล้วก็ใช้ iOS หรือว่าใช้ Android แล้วก็เปิดเสียง ให้มันสุดนิดนึงนะครับ จะได้รู้ว่าชัดไม่ชัดนะครับ บางทีบางท่านเปิดเสียงไม่ได้ดังสุดมันก็ไม่ค่อยชัดได้เหมือนกัน หรือภาพไม่ค่อยชัดเป็นที่สัญญาณเน็ตในชั่วครั้งชั่วคราวที่ท่าน ได้รับชมกันตอนนั้นนะครับ อันนี้ก็ แจ้งประชาสัมพันธ์ฝากทุกท่านก่อนนะครับ ในเบื้องต้น ต่อมาเนี่ยในเดือนนี้นะครับ ก็เรียกง่ายๆว่าเดี๋ยวเราจะค่อยๆไล่ตัวดาวเป็นราศีไป ตัวนะครับ ดาวพระเกตเนี่ยจะโคจรเข้าสู่ราศีพฤษภเนี่ยในวันเสาร์ ที่ สิบสาม กันยา เวลา ยี่สิบนาฬิกาสี่สิบหกนาที ตัวของดาวพระศุกร์จะโคจรในวันอังคารที่ สิบหก กันยา ตีสี่นาฬิกาสามสิบนาที ตัวดาวพระศุกร์จะโคจรเข้าสู่ราศีสิงห์ หลังจากนั้นเนี่ยนะครับ จริงๆแล้วในราศีกันเนี่ยมีดาวพระพุธ โคจรเป็นเกษตรและเป็นมหาอุด ในวันพฤหัสบดีที่ สิบเอ็ด กันยา เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบหกนาที ส่วนดาวอาทิตย์เนี่ยโคจรเข้าราศีกัน ในวันพุธที่ สิบเจ็ด กันยา เวลา สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบสี่นาที ส่วนวันอังคารดาวอังคารเนี่ยจะโคจรที่ราศีตุลเป็นประอ่อนกำลัง จะ เข้าวันที่ สิบสอง กันยา สิบเก้านาฬิกาสี่สิบเจ็ดนาที มีกำลังอ่อนนิดหนึ่งนะครับ แล้วสุดท้ายเนี่ย ดาวพุธเนี่ยในเดือนนี้ย้ายสองราศีนะครับ ทั้งเป็นเกษตร และก็เป็นอุจจาภิมุขคือดาวพระพุธเข้าสู่ราศีตุลเนี่ย อาทิตย์ ยี่สิบแปด กันยา สิบเจ็ดนาฬิกาสิบห้านาที โคจรเป็นอุจจาภิมุขแต่ก็อยู่ในราศี ตุลอันเป็น ดาวเจ้าเรือน ศุกร์ที่เป็นคู่ธาตุต่อกันดังนั้นในเดือนนี้เนี่ยมีดาวจริงๆที่โยกย้ายเนี่ย ห้าดวงนะครับคือพระเกศพระอาทิตย์ เอ่อพระศุกร์พระพุธแล้วก็พระอังคารห้าดวงแต่พระพุธย้ายสองรอบจึงกลายเป็นมีทั้งหมดย้ายหกครั้งแต่ห้าดวง ดังนั้นเนี่ยย่อมส่งผลต่อสิบสองลัคนาราศี ทุกเรื่องทุกราวดีร้ายประการใดติดตามรับชมกันในคลิปเลยนะครับ สำหรับท่านที่เกิดในลัคนาสถิตราศีมิถุนในเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับโอ้ช่วงนี้ผมว่าดาวดวงของคุณดีเยอะนะ เพื่อทับลักษณ์เป็นองค์เกณฑ์อุดมเกณฑ์คุณได้กฎเกณฑ์สองเด้งในขณะเดียวกันเนี่ยดาวพุธเนี่ยนะครับต้นเดือนเนี่ยก็เป็นอุดมเกณฑ์นะครับตั้งแต่ต้นเดือนพอปลายเดือนเนี่ยก็เป็นเกษตรเป็นอุดและยังอุดมเกณฑ์อีกโอ้โห ผมว่าจังหวะนี้นะถือว่ามีแนวโน้มหลายๆเรื่องหลายๆราวอยู่ในมุมทิศทางที่ ค่อนข้างจะดีกับดวงชะตาของคุณนะครับเพราะดาวพุธเป็นดาวประจำตัวคุณด้วยได้ตำแหน่งดีด้วยดาวพฤหัสเนี่ยก็ได้ ตำแหน่งดีอีกประกอบกับช่วงสิบหกกันยาเป็นต้นไป ดาวพระศุกร์โคจรเป็นสามกับดวงชะตาได้ตำแหน่งปทุมเกณฑ์โอ้คุณคิดดูพฤหัสองค์เกณฑ์อุดมเกณฑ์ดาวพุธคุณก็อุดมเกณฑ์และแถมเป็นเกษตรเป็นอุด เกษตรเป็นอุดดาวศุกร์ปทุมเกณฑ์อีกโอ้โหผมว่ามิถุนนี่พุ่งนะ ดังนั้นภาพรวมดีนะครับเริ่มต้นจาก เขาบอกว่าในช่วงเวลาครึ่งเดือนแรกเนี่ย ลัคนาราศีมิถุนนะครับถือว่าเป็นไปในจังหวะจับโคนทิศทางที่ค่อนข้างจะดี บนบานศาลกล่าวขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใดๆมักจะได้รับความช่วยเหลือเห็นผลอย่างปัจจุบันทันด่วนแนะนำว่าเวลาเป็นไปได้ให้ขอแล้วแล้วก็ไปทำบุญทำทานคุณอย่าบนเพราะผมเจอมาเยอะบนเสร็จไอตอนเดือดร้อนเนี่ยให้ขึ้นเหนือล่องใต้คุณไปได้หมดแต่พอตอนได้แล้วเนี่ยคุณมักจะติดธุระอ้างนั่นอ้างนี่อ้างนู่น ไอ้พวกอย่างเงี้ยช่วยยากนะ ในโลกวิญญาณสัจจะสำคัญที่สุดเขาให้คุณได้เมื่อผิดสัจจะเขาเอาคืนเนี่ยทีนี้คุณจะร้องหนักกว่าใคร นะครับ แต่ตามดวงชะตาเป็นแบบนี้ผมต้องพูดตามตามนี้ไป เรื่องของการงานกับความรักผมว่าในช่วงนี้มีมักจะมีเสน่ห์ช่วงครึ่งเดือนหลังโอกาสการมีเสน่ห์เมตตามหานิยมเป็นที่รักของผู้หลักผู้ใหญ่เป็นที่รักของ ผู้คนทั่วไปสาธารณคนนะครับเช่นมีคดีความฟ้องร้องคุณก็มีโอกาสชนะสูง นะครับหรืองานเนี่ยช่วงนี้วิ่งเต้นเพราะเดือนกันยาเอาและเพราะตุลาเดือนหน้าราชการวิ่งเต้นโอกาสที่คุณจะได้ยิ่งดีมากกว่าใคร นะครับโอกาสที่เจ้านายจะเลือกคุณเป็น number one number two candidate โปรโมทผมว่าคุณต้องติดใน candidate คู่แข่งขันโอกาสที่จะได้มา ในขณะเดียวกันเรื่องของความรักผมว่าตัวของคุณเองเนี่ยในช่วงเวลานี้เนี่ย เป็นคนที่มีเสน่ห์เมตตามหานิยมทำงานค้าขายใครคุยกับใครเจรจางานกับใครเขาก็มักอยากจะสานสัมพันธ์ต่อไปในอนาคตกับคุณเพื่อสานสัมพันธ์กับคุณด้วยแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยนะครับตัวของคุณเองเนี่ย ต้องใช้นะครับสติให้มากๆเพราะพฤหัสทับดวงชะตาเนี่ยเป็นที่รักเมตตามหานิยมผู้หลักผู้ใหญ่คนอยากจะอุปถัมภ์ค้ำชูช่วยเหลือเต็มที่แต่ต้องใช้สติ ด้วยนะครับเพราะในช่วงเวลานี้เนี่ยจังหวะดีมันมาคุณทำอะไรมักจะมีคนลือนะครับเหมือนโบราณเขาเรียกลือเข้ากับลือออกไอ้ลือเข้าคือเช่นสมมติคุณทำงานอยู่ที่สถานที่หนึ่งลือเข้าคือคนก็อยากจะมาหาคุณ นี่เขาเรียกลือเข้าแต่ พอคุณทำเสร็จแล้วเนี่ยไอ้คนเนี้ยกลับไปโพธนาต่อหรือเขาเรียกลือออกกลับไปโพธนาต่อว่าเฮ้ยคุณเนี่ยดีอย่างนั้นดีอย่างนี้ดีอย่างนั้นดีอย่างนี้ มันดีมากๆนะในช่วงนี้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยอย่าได้ประมาทพลาดพลั้งขอให้มีสตินิดนึงนะครับนิดนึงเพราะว่าดาวศุกร์กับดาวเสาร์และราหูมันโคจรเลงทำมุมดวงชะตาต่อกันถ้าเหลิง ประมาทพลาดพลั้ง เละที่ไทยมากากบาททิ้งจบกันแต่ถ้ามีสติระมัดระวังรอบคอบอย่างดีผมว่าช่วงนี้คุณดีนะครับการงาน พุ่งมีคนสนับสนุนส่งเสริมตำแหน่งเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งแคนดิเดตงานสำคัญได้ความรักก็ดีมีคนเข้ามานะครับอย่างที่บอกไปการเงินการทองจุดนี้อาจจะต้องดูนิดนึงเรื่องของเงินเงินทองทองเนี่ย แม้แต่มีโอกาสอยากจะลงทุนอยากจะเริ่มต้นหรือลูกน้องหรือลูกบุตรบริวารเข้ามาเบียดเบียนในช่วงนี้รักหมารักแมวเลี้ยงน้องหมาน้องแมวอยู่อยู่ดีเจ็บไข้ได้ป่วยเฉยรถยนต์อยู่ดีไม่มีปัญหารอบนี้รถเสียรถ เฉี่ยวรถชน หรือนะครับลูก ที่ผ่านมาก็ดีปกติรอบนี้ ช่วงฝนตกแดดออกมองธรรมชาติอยู่ดีสะดุดหกล้มหน้าทิ่มต้องไปโรงพยาบาลรักษาเสียเลือดเสียเนื้อเจ็บตัวหน่อยหรือลูกน้องนะครับที่เคยดีเป็นมือซ้ายมือขวาช่วงนี้ขอลางานแม่ก็ป่วยเมียจะคลอดลูก พ่อก็เสียจะไปมีเรื่องมีราวพวกนี้สักหน่อยหนึ่งนะครับในช่วงนี้จะมีอยู่จุดหนึ่ง ดังนั้นขอให้ระมัดระวังสักหน่อยหนึ่ง ในดวงชะตาของชาวราศี มิถุนแต่ถ้าถามว่าเรื่องของสุขภาพเป็นยังไงผมว่าในช่วงนี้เนี่ยสุขภาพของคุณถ้าเป็นช่วงหลังเนี่ยตั้งแต่ สิบเอ็ดกันยาเนี่ยจนถึงยี่สิบเจ็ดผมว่าสุขภาพร่างกายน่าจะดีแข็งแรงทนทานอึดถึกทนเป็นไงเป็นการบู๊ลุยเต็มเม็ดเต็มเหนียวเต็มแม็กสู้เต็มที่มันจะมีแนวโน้มเป็นอย่างนั้นนะครับ เรื่องของโชคลาภยังพอมีอยู่ได้บ้างนิดๆหน่อยๆเล็กๆน้อยๆเพราะดาวพระศุกร์อยู่ในเรือนเงินเงินทองทองเป็นราชาโชคแม่แบบนี้ไม่ธรรมดานะครับเขาบอกมีอำนาจราชศักดิ์ดุจราชาไม่ต้องซื้อต้องหาก็มาเองแต่อีกจุดหนึ่งที่ต้องระมัดระวังหน่อยก็คือเขาบอกโอกาสการทำงานในช่วงนี้มีโอกาสทำงานโกอินเตอร์หรือได้เดินทางไกล หรือได้ไปต่างประเทศส่วนหนึ่ง แต่ เรื่องสุขภาพแม้จะดีแต่มีจุดเฝ้าระวังอยู่นิดนึงเรื่องของกระดูกกระเดี่ยวหรือโรคเก่าๆแวะเวียนมาถามหาเฮ้ยสบายดีเปล่าวะเฮ้ยเป็นไงบ้างไม่เจอกันนานเลยนะ พยายามดูแลตัวเองให้ดีๆนะครับ ถ้าประมาทพลาดพลั้งเนี่ย เดี๋ยวโอกาสความสำเร็จที่จะทายมาเนี่ยกำลังจะเบ่งบานมันพังหมดเลย นะครับอันนี้ก็ฝากเตือนไว้นิดนึงสำหรับชาวลัคนาราศี มิถุนในเดือนกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับ ครับสวัสดีครับอาจารย์ยุทธนาอรวัฒนกุลครับก็เข้าสู่ปีที่สิบห้าแล้วนะครับผมจากประสบการณ์ดูดวงงานที่ผ่านมานะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของนะครับการตั้งศาลการไปเปิดกิจการที่ประเทศกัมพูชาที่หลายคนอาจจะเห็นใน Facebook หรือทางเพจของรวมไปถึงนะครับไม่ว่าจะเป็นนายตำรวจนะครับที่เราได้ทำการวางฤกษ์จัดหิ้งพระหรือจัดรายละเอียดต่างๆเพื่อให้เสริมดวงชะตาให้มีหน้าที่การงานที่ดีขึ้นหรือพ่อค้าต่างๆนะครับให้เขามีเรื่องของนะครับกำไรหรือความเจริญงอกงามในกิจการ ครับสำหรับเนื้อหาในครั้งนี้นะครับจะได้มีความเข้าใจในหลักโหราศาสตร์หรือศัพท์แสงต่างๆที่ดูแล้วเหมือนจะยากงงงงงวยคุณเรียนครั้งนี้แล้วคุณจะเข้าใจรายละเอียดทั้งหมดแต่ประเด็นหลักสำคัญที่สุดก็คือตัวเคล็ดลับนะครับที่เราได้เรียนมาจากอาจารย์ต่างๆอาจารย์พัฒนาพัฒนศิริอาจารย์พระพุทธพยากรอาจารย์พลตรีบุญนาคทองเนียม
เพราะ คุณยุทธเนี่ยวางเลิกใช้ได้นะ
เราก็คิดถึงผมก็คิดถึงยุทธนาได้ควบคู่กันไปก็
เคล็ดลับระดับชั้นครูโหรต่างๆจะลงมาสู่รายละเอียดการสอนคอร์สออนไลน์ในครั้งนี้ครับ เนื้อหาเราก็จะมีในเรื่องของรายละเอียดเรื่องภพเรือนดวงดาวต่างๆนะครับพื้นฐานที่มาของโหราศาสตร์ที่มาที่ไปเป็นอย่างไรรายละเอียดเบื้องต้นนะครับเราจะอธิบายที่มาที่ไปให้ชัดเจนนะครับเรียกว่าเปิดเผยความลับของจักรวาลให้ทุกท่านได้ทราบกันที่สำคัญคือเคล็ดลับระดับชั้นครูโหรนะครับบรมครูต่างๆจะอยู่ในรายละเอียดคอร์สออนไลน์พื้นฐานในครั้งนี้ครับเพื่อให้คุณได้เข้าใจแล้วจะนำไปสู่การพยากรณ์ในภายภาคหน้าครับ